การเป็นตุ้มถือว่าเป็นอะไรที่ทำให้ใหม่รู้จักตัวเองมากๆเลยและใหม่เชื่อว่าทุกคนมีตุ้มอยู่ในตัวแต่แค่ว่าทุกคนอาจจะยังไม่รู้จักมัน ก็ตกใจเหมือนกันที่มันไปถึงขั้นนั้น ไม่ได้ชอบค่ะแต่ว่ามันเป็นไปโดยธรรมชาติจบโปรเจกต์ใหม่ก็สิ่งแรกหนึ่งมันไม่ใช่เพราะว่าเราจะกินอย่างเดียวแล้วค่ะมันคือมันต้องไปรักษาที่ไม่มันรักษาที่ใจอ่ะมันต้องไปเข้าจิตแพทย์ใช่ไหมคะปรึกษาผู้รู้ทำให้เรากลับมารักตัวเองช่วงที่เป็นนะคะมันหนักมากจนที่แบบใหม่ไม่ได้บอกใครอะไรเงี้ยแบบหนีออกจากบ้านอะไรเงี้ยแบบ ถ้าหนักจริงๆคือใหม่เห็นคนตายแล้วใหม่ไม่รู้สึกอะไร ทุ่มเททั้งร่างกายแล้วก็จิตใจกันเรื่องนี้ที่สุดแล้วในชีวิตเลยค่ะ
อะไรที่มันทำให้รู้สึกว่ามันจะต้องขนาดนั้นเลย
พี่ต้อมคะ <laughs> พี่ต้อมไม่ได้สั่งค่ะแต่เรารู้สึกว่าเราอยากจะทำเรื่องนี้ให้ดีเพราะเรามีโอกาสได้ร่วมงานกับผู้กำกับที่เรารู้สึกว่าเรามีความแบบอยากทำงานด้วยมากๆจริงๆค่ะแล้วก็โปรเจกต์นี้เป็นโปรเจกต์
เอาพี่ต้อมคนเดียวเลยเหรอเอาพี่ต้อมคนเดียวเลยเหรอ
Netflix โปรเจกต์แรกของใหม่ด้วยค่ะก็เลยอยากจะทำให้เต็มที่เพราะเป็นอะไรที่แบบ อยากก้าวผ่านความที่ทุกคนคิดว่าเราเป็น ดาราอะไรเงี้ยค่ะก็เลยอยากจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งค่ะ
เพราะคำว่านักแสดง
อยากเป็นนักแสดง <laughs> อย่าลองเป็นนักแสดงแบบจริงๆที่ไม่ต้อง สนใจอะไรเลยก็คือช่างแม่งทั้งภาพลักษณ์ทั้งทุกอย่างอะไรเงี้ยค่ะก็จะมีช่วงนึงที่โดนด่า
เออ
ว่าหน้าเปลี่ยนนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยค่ะมันก็เป็นเรื่องปกติอะค่ะถ้าเราแบบปล่อยวางทุกอย่างไม่ดูแลตัวเองเราก็แบบ เหมือนเราโทรมมันก็จะเป็นแบบนั้นนะคะ
อย่างโจทย์เรื่องการลดน้ำหนักก็ทำให้น้องใหม่เจออะไรเยอะ
เยอะมาก
เออ
<laughs> แล้วใหม่ก็แบบคอยบอกทุกคนว่าพองานค่ะใหม่แอบกระซิบหลายรอบแล้วแต่เหมือนแบบเหมือนมันไม่ค่อยเหมือนคนไม่ได้รู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะคนก็จะคิดว่าเป็นโรคแน่เลยคลั่งแน่เลยไม่ได้เป็นค่ะแบบแต่ว่าคือที่จริงมันเป็นเพราะว่าทำเรื่องนี้แหละค่ะแต่ใหม่ก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะให้มันผอมนะทุกคนมันเหมือนแบบ
เออ
พอมันเริ่มอินกับบทแล้วก็ เกิดจากความที่เราอินกับมันมากๆมันค่อยๆ กลายเป็นตัวละครนั้นไปเรื่อยๆแล้วก็อินกับสถานการณ์ไปเรื่อยๆมาอยู่กับตุ้ม3
ไม่ไม่อยู่กับตุ้มมานานเท่าไหร่
เดือนค่ะ
3 เดือนโอ้3 เดือนที่
แต่ถือว่าเร็วมากๆกับการแบบทำทุกอย่างให้เป็นตุ้มให้ได้
ใช่ ใช่ใหม่เป็น3 เดือนแต่3 เดือนอาทิตย์ละหลายวันเลยค่ะเพราะมันไม่ใช่เหมือนละครไม่ใช่คิวละครเป็นคิวซีรีส์อะไรเงี้ยค่ะมันก็จะถ่ายกับเขาเยอะอยู่กับเขาเยอะแล้วก็ค่อนข้างเวลาถ่ายทำก็คือไม่เหมือนถ่ายละครเลยค่ะมันก็จะแบบ เหมือนเราได้ ค้นหาตัวตน แล้วก็เป็นเขาไปเรื่อยๆกับสถานการณ์ต่างๆอินมากเลยอะ
ตุ้มให้ ตุ้มให้คำตอบอะไรกับใหม่บ้างในการรับโปรเจกต์นี้
การเป็นตุ้มถือว่าเป็นอะไรที่ทำให้ใหม่รู้จักตัวเองมากๆเลยและใหม่เชื่อว่าทุกคนมีตุ้มอยู่ในตัวแต่แค่ว่าทุกคนอาจจะยังไม่รู้จักมันและการเป็นตุ้มก็มีข้อดีค่ะอย่างเช่น คำว่าช่างแม่งอะไรอย่างเงี้ย มันดีมากๆเลยค่ะมันเหมือนแบบ คือบางทีการที่เราเป็นดาราเป็นคนของประชาชนอะไรอย่างเงี้ยค่ะสิ่งแต่ใหม่เห็นด้วยนะคะก็คือใหม่โตมากับการที่เราจะต้องเหมือนมีคำว่าเราจะต้องเป็นตัวอย่างของสังคมเราจะต้องแคร์ทุกๆคนแคร์ให้มากบางทีเราลืมแคร์ตัวเอง แล้วพอเรารู้จักตุ้มเราก็จะมันก็เหมือนได้พักไปสักช่วงนึงที่เรารู้สึกว่าเราหันกลับมาแล้วไม่ต้องสนใจเรื่องอะไรเยอะมากอะไรเงี้ยค่ะก็ไม่ต้องคิดอะไรเลยเหมือนไม่ได้ใช้ชีวิตเป็นดาวิกาอาร์ตดาราก็ได้มาเป็นตุ้มที่เป็นคนธรรมดาที่ เจอแต่เรื่องสวยๆคนนึงแล้วก็แบบเจอกล่องหน้าห้องกล่องเงินล้านแล้วก็ดิวกับสถานการณ์ไปทุกๆวันอะไรเงี้ยมันก็สนุกดีค่ะมัน
แต่ก็บอกว่าจะไม่กลับไปผอมแบบนั้นอีกแล้วถ้าไม่ใช่การแสดง
<sighs> ไม่เอาค่ะคือใหม่ไม่ตัวใหม่เองใหม่ไม่ได้อยากให้ใครไปถึงขั้นนั้นและใหม่เองก็ตกใจเหมือนกันที่มันไปถึงขั้นนั้น ไม่ได้ชอบค่ะแต่ว่ามันเป็นไปโดยธรรมชาติ
แต่จบโปรเจกต์ก็ได้เพิ่มน้ำหนักขึ้นมาแล้ว
จบโปรเจกต์ใหม่ก็สิ่งแรกหนึ่งมันไม่ใช่เพราะว่าเราจะกินอย่างเดียวแล้วค่ะมันคือมันต้องไปรักษาที่ไม่
ใจ
มันรักษาที่ใจอ่ะมันต้องไปเข้าจิตแพทย์ใช่ไหมคะปรึกษาผู้รู้ทำให้เรากลับมารักตัวเอง พอเราเริ่มรักตัวเองเราเริ่มแคร์คนอื่นเราเริ่มส่งความรักให้คนอื่นเป็น เราก็จะเริ่ม มีความสุขในทุกๆวันเห็นอาหารก็รู้สึกอยากจะกินอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าถ้าเราแบบอยู่ๆคัดปุ๊บ ปิดกล้องแล้วนะ อ้วนเดี๋ยวนี้เดินเข้าร้านซื้อเบอร์เกอร์ยัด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 อะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นอะไรที่ได้แต่ว่าใจมันไม่ได้ค่ะใจมันไม่ให้ใจมันยังไม่พร้อมอะไรอย่างเงี้ยมันก็
กับความทุ่มเทของเรามันมีเอฟเฟกต์ขนาดนี้ไปถึงขั้นจิตใจเราเลย
ใช่ค่ะสุดๆเลยค่ะแบบคนรอบข้างก็คือใหม่ ช่วงที่เป็นนะคะมันหนักมากจนที่แบบใหม่ไม่ได้บอกใครอะไรเงี้ยแบบหนีออกจากบ้านอะไรเงี้ยแบบโหดมากแต่ไม่ได้หนีไปตามผู้ชายนะคะ
หนีเลยเหรอ เอา หนีออกจากบ้านยังไงไปอยู่ไหน
ไม่ได้หนีหรอกนะคะ
หนีไปไหน
ไปอยู่ไหน
ไม่ได้ตามผู้ชายนะคะแต่ก่อนนะคะ
อธิบายหน่อยหนี
หนีออกจาก
ขอโทษ
ไปไหน
บ้านทำไมอ่ะ
หนีออกจากบ้านแล้วก็แบบไปอยู่โรงแรมคนเดียวอะไรเงี้ยใช่ช่วงหนึ่ง
มันเครียด
มันเครียดเพราะอะไร
มันเหมือนเป็นการตัดสินใจของตุ้มอ่ะมันไม่ใช่การตัดสินใจของใหม่
แสดงว่าเราเอาตัวละคร ออกจากตัวเราไม่ได้
ก็เหมือนเชิญเขาไปอยู่ในชีวิตจริงกับเราด้วยแล้วอะไรเงี้ยใช่ค่ะ
แล้วตอนนั้นพี่ก้าวคุณแม่คุณเลยรู้ใช่ไหมครับ
รับรู้หมดเลย
รับรู้
เขาตามใหม่กลับมายังไงให้ตุ้มทิ้งไปนะตุ้มทิ้งไปตามใหม่กลับมายังไง
รับรู้ พี่ก้าวเนี่ยคือคนหนึ่งที่แบบ
เจอตุ้มบ่อย
เกลียดตุ้ม
หรอ
โอ้เหรอ
ไม่ตุ้มสร้างความเดือดร้อนอะไรให้พี่ก้าวบ้าง
มากๆมากๆเลยค่ะเดี๋ยว
อืม
หลังไมค์เลยค่ะเขาไม่ค่อยชอบตุ้มเท่าไหร่ค่ะใช่หลังไมค์กับพี่ก้าวได้คือแบบเขาไม่ค่อยชอบตุ้ม เท่าไหร่ส่วนใน part กับแฟนอะไรเงี้ยค่ะก็จะรู้สึกว่าเราไม่ค่อยใส่ใจอะไรเงี้ยค่ะ
กระทบไปถึงคุณเต๋อด้วย
ค่ะ
วายพี่เต๋อบ่นยังไงบ้างคะ
โอ้ยตายแล้ว
ค่ะ
พี่เต๋อบ่น
บ่นยังไงบ้าง
ไม่บ่นเลยค่ะแต่ว่าพอใหม่รู้ว่ามันเกิดปัญหาอะไรใหม่ก็แค่เหมือนไปถามเขาว่าพี่โดนอะไรพี่รู้สึกยังไงในช่วงนั้นอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่ามีอย่างนี้อะไรประมาณนี้
เขาหาทางออกให้เราไหมพี่เต๋อเองพอเจอตุ้มเอง
เขา คือ เขาไม่เชิงกับหาทางออกให้เรา แต่เราหาทางออกให้ตัวเองมากกว่า เพราะว่าเรารู้ว่ามันไม่ healthy ค่ะ
เออ
เพราะว่ายังไงแล้วอะใหม่ก็ต้องเป็น ใหม่ ดาวิกาใหม่ก็ต้องเป็นดาราใหม่ต้องเป็นนักแสดง ซึ่งแล้วใหม่ก็มีแฟนคลับใหม่มีทุกอย่าง ดังนั้นใหม่ก็ต้อง ใหม่รู้สึกว่า เราต้อง balance ให้ได้อะเราต้องไม่ใช่ว่าไปแบบไปเวอร์ชั่นนั้นเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันไม่คุ้ม
แล้วณวันเนี้ยโบกมือ
จริง
bye bye ตุ้มไปหรือยัง
ค่ะตุ้มอยู่ลึกๆแหละลึกๆลึกมากๆมากๆเลยค่ะ
เออ
อะไรที่ทำให้เรารู้ว่ามันเริ่มไม่ healthy กับเรา physically mentally ยังไงบ้างอะคะ
ถ้าหนักจริง ๆ คือใหม่เห็นคนตายแล้วใหม่ไม่รู้สึกอะไร
ฮะ ไม่รู้สึกสะเทือนใจ
ไม่
จากข่าวจากคนใกล้
เลย
คือเสียใจไม่อะไรเพราะรู้สึกเป็นสัจธรรม
พี่เต๋อเคยมีพูดไหมว่าแบบนี่ไม่ใช่ใหม่ นี่คือตุ้มอะไรอย่างเงี้ย
เคยพูดแค่อันนี้ใหม่ไม่ได้อยู่ในรายการที่บอกว่าผีเข้านะ ทุกคน
ทุกคนมาดูตอนนี้อาจจะงงอยู่
ไม่ละถ้าดูคลิปดูยาวๆนะ อย่าดูแบบว่าตัดนิดเดียวแล้วแบบโหใหม่พูดถึงผีเข้าอยู่หรือเปล่าอะไรเงี้ยไม่ได้เป็นผีเข้าอะค่ะแต่มีแค่แบบบอกว่าบางคนก็จะบอกสายตาเปลี่ยน อะไรพวกเนี้ยค่ะผีเข้าอีกแล้วผีเข้าอีกแล้ว
มันเหมือนแบบ method
จะร้องไห้แล้วจะร้องไห้
ทำไมฉันพูด
อย่านะเริ่มตัวสั่นเริ่ม
บอกไปต้องบอกไป
หน้าเธอแดงมาก
ตัวสั่น
ต้องบอกไป
ตอนเนี้ย
ปากสั่นแล้ว
ตุ้มไม่อยู่แล้วตุ้มไม่อยู่แล้วไม่ตุ้มไม่อยู่
มันเหมือนแบบ method acting อะไรอย่างเงี้ยแล้วเราออกมาจะ
คล้ายๆ method เลยค่ะ แต่หนูว่าไม่ชอบอยู่แล้วค่ะ ไม่คิดจะทำด้วยแต่ว่ามันอาจจะแบบคล้ายๆอะ
จริงๆเรากลัวไหมว่าอนาคตถ้าเกิดเราได้รับบทอื่นๆแล้วเราอาจจะต้องเปลี่ยนแปลงไป
นี่มัน
กลัว
อีกอะไรแบบเนี้ย
กลัวเหมือนกันแต่ว่าก็มันดี
เออก็ท้าทายดี
ก็มันดีค่ะ
challenge เหรอ
ใช่ใหม่รู้สึกว่าดีอะค่ะ เพราะว่าเราแบบ บางทีถ้าเรายังมีแรงไหวเราก็ทำไปเถอะแต่ถ้าสมมติว่าวันไหนเราแรงไม่ไหวแล้ว ให้มาแบบทำอะไรอย่างเงี้ยเราคงไม่กล้าทำแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่มัน toxic นะเอาจริงๆ toxic นะ
ก็ toxic จริงๆอะพี่จริง
ใช่ไหม
ๆ ไม่ปฏิเสธเลยค่ะ และยอมรับและคำที่พี่พูดก็จริงจริง ๆ ด้วยอะ
จริงพี่เต๋อน่าจะเข้าใจมากๆเพราะก่อนหน้านี้เขาก็เคยแบบเพิ่มน้ำหนักเพื่
ใช่ค่ะใช่ใช่เขาก็เลยไม่ค่อยห้ามอะไรในการทำงานของใหม่เท่าไหร่
อเล่นหนัง นี่ไง
ไปดูนะตุ้มมาตั้งใจมากจริง
จุดที่ดีของ
ๆ ไปดูกันนะ
ส่วนตอน
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทางช่อง YouTube Top DARA ด้วยนะคะ